เริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยเรื่องนี้คนจับตา
มาเริ่มประเด็นแรกเลยดีกว่านะฮะเรื่องราวความรักของคุณเพลงนะครับผม
ค่ะ
ชนธิดาอัศวเหมและก็คุณเป๊กเศรณีชาญวีรกูล
เออ
นะครับผมลูกชายคนเก่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมคุณอนุทินนั่นเองนะฮะที่
อนุทิน ค่ะ
หลังจากที่หลายคนลุ้นว่าคุณพ่อนั้นจะได้นั่งเก้าอี้นายกคนต่อไปหรือไม่นะครับผม
อืม เป็นยังไงคะ
ทีนี้ก็ทุกคนจับตามองลูกไง
ใช่
ทีนี้พอจับตามองลูกปุ๊บเขาเอ้าทำไมปกติทางลูกเองเนี่ยจะมักจะโพสต์ถึงเรื่องราวความรักของตัวเอง
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้บ่อยแต่มันก็ต้องมีแบบ
โชว์สวีทอะไรบ้าง
ออกมาให้เห็นบ้าง คือส่วนใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้โพสต์ในไทม์ไลน์เต็มๆ
ค่ะ
เขาจะมีใน Instagram ที่แบบเป็น Instagram Story
เป็น IG Story เออ
Story ที่แบบโพสต์ moment หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออ
ในของฝั่งผู้ชายโอเคเข้าใจได้ผู้ชายก็ moment แบบแมนๆ
เออ
อาจจะไม่ได้โพสต์หวานมากแต่ฝั่งผู้หญิง
ควรจะต้องมีไหม ที่ผ่านมาก็มีนะที่เข้าไปดู
คุณเพลงเขาเป็นคนที่เป็นคนบันเทิง
อ่า
เขาเล่นโซเชียล
เออ
ซึ่งมันแปลก
อืมอืมอืมนี่
ที่ไม่ค่อยจะเห็นภาพของ
อันนี้ภาพเก่า
ใช่เป็นภาพเก่า
5-6 เดือนที่แล้วได้ไหมคะ
ใช่เป็นภาพไม่เห็นภาพของคุณเป๊กอยู่ในเฟรมเท่าไหร่
ใช่เหมือนหายไปเลยแต่เขาก็ไม่ได้ลบรูปคู่เขานะ
ไม่ หายไปเลย มันไม่ได้ลบรูปอยู่แล้ว
เออ
คือเอาจริงๆคือคู่หลากหลายคู่อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะหลากหลายคู่ที่ เขาเรียกว่าแยกทางกันไปด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
เขาก็เก็บ moment ไว้มี moment นั้นไว้ในมุมที่อีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆแต่นี้คือเราไม่ได้บอกว่าเขาเลิกกันนะ
อืมอืม ค่ะ ว่ายังไม่ได้ฟันธงนะ
เราแค่ทุกคนจับตาเรา เท้าความให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
นะฮะแล้วก็ทีนี้คนก็ไปสืบว่าแบบเฮ้ยมันแปลกๆ
เออ
แปลกๆมันก็ไม่ได้ไถตึ้งตึ้งตึ้งเอ้า
เป็นไงฮะ
เฮ้ยนี่ร่วม6 เดือนนะ
ที่ไม่มีรูปคู่
ที่ทั้งคู่ไม่มีรูปคู่หลังจากสัมภาษณ์ช่วงเดือนเมษายน
ไม่แล้วเขาจับตาตรงที่วันที่คุณอนุทินได้เป็นนายกจำได้ไหมแล้วก็ไม่ม
แล้ว ไม่เจอน้องีเพลง
คุณเพลงไม่ไปแต่ว่าคุณเป๊กก็ไปเป๊กแบบกอดคุณพ่อ
คุณเป๊กไปซึ่ง
นี่
ใน
แสดงความยินดี
moment นั้นผมเข้าใจว่าโอเคอาจจะเป็นเรื่องราวของพรรคการเมือง
ค่ะ
คุณเพลงไม่ไปไม่เท่าไหร่แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่หลายๆคนที่ไปแสดงความยินดีซึ่ง moment นั้นน่ะ คุณเพลงก็น่าจะไปได้เพราะมีแบบ ภรรยาของคนนั่นคนนี้คนใกล้ชิด
อืม
ไปร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ไร้ไร้
เอ๊ะ ไรใช้คำว่าไร้เงาคุณเพลงเลย
ไม่ ไร้เงาเลย
แม้แต่แคปชั่นถึงยังไม่เห็นเลย
ใช่ตอนแรกคิดในใจว่าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองไม่อยากไปแต่ว่ามันน้อยแบบแสดงความยินดีหรืออะไรแบบมันไม่มีเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ดิแม่
พยายามส่องก็ไม่มีเลยนะ
ใช่แล้วคือในอินสตาแกรมของคุณแม่
เออคุณแม่เป็นไงบ้างคะคุณแม่ตู่
แม่ตู่เอง กริบ
มีไหมก็ไม่มีแสดงความยินดีอะไรเลยเหรอ
กริบ กริบเลยโพสต์แค่อะไรรู้ไหม
แปลกจริง เพราะว่า
คือด้วยความที่แบบความเป็นคุณตู่เนี่ยเขาจะโพสต์แค่แบบลูกเขาคุณแม่เขาแล้วก็เขาแค่นั้นแล้วก็ของงานของพี่ตู่เป็นอย่างนี้ปกติเพราะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เป็น friend เป็น
อ๋อเป็น
friend เป็น friend
friend นะคะ
เป็น friend ในอินสตาแกรมเนี่ยพี่ตู่ก็ไปบล็อกฉันแล้วทีเนี้ยอย่าเพิ่งบล็อกหนูให้หนูทำงานด้วยแม่
เออ เออเพิ่งเห็นหน้าวันนี้แหละพี่ตู่บอกอืม
ไม่เป็นไร นะฮะซึ่งแบบโดยปกติคือพี่ตู่เขาจะแบบโพสต์ภาพ moment แบบนี้อยู่แล้วที่แบบเอ้ยไปเที่ยวกันแบบครอบครัว
อืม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 
แต่แค่งงว่าเอ้าทำไมถึงไม่เห็นการร่วมแสดงความยินดี เพราะต้องอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ความสนิทสนมใกล้ชิดของสองตระกูลนี้
โคตรแบบแนบแน่น
ใกล้ชิดกันมากๆ แนบแน่นขนาดที่ว่าโอเคลูกของทั้งคู่เนี่ยครองรักกันมาถึง 7 ปี
นี่ โมเมนต์
ซึ่งต้องย้อน
โอ้นี่ไง
ใช่นี่คุกเข่า
ที่ขอแต่งงานที่
ถูกต้องใช
เมืองนอกใช่ไหม
่เมืองนอกใช่
เหมือนจะฝรั่งเศสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เอาจริงๆไม่กล้าพูดชื่อประเทศเพราะลืมเออ
เออถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดนะอุ๊ยหวานมากจำ
เออ เออ
moment นั้นได้เลยอ่ะ
ใช่
โอ
คืออ่ะไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อน
้ผ่านมาไม่กี่เดือน
จุดเริ่มต้นเนี่ยเขาเนี่ยบอกคุณเป๊กเขาบอกว่าเขาเริ่มตามจีบคุณเพลงก่อน
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
ในปี 2561
โอ้
เขาเผยใจ
เท่าไหร่อ่ะ 7 ปีนะ
เผยใจปีของ7ปี
เออประมาณ 7 ปี
อ่ะเปิดใจว่าเฮ้ยเธอฉันชอบเธอนะ
ฉันชอบอ่า
แต่ทั้งคู่รู้จักกันนะเพราะบ้านทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกัน
อืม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 
อ่ะถ้าก็คือทางคุณพ่อของคุณเพลงเองสนิทสนมกับคุณอนุทิน
ค่ะ
อ่ะก็คือท่านนายกปัจจุบันนี่แหละเออ
ค่ะ
ก็คือทั้งสองคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเขาก็คบกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนใดๆก็คือผมว่าความสัมพันธ์ความใกล้ชิดกัน
อืม
มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง
ก็ศึกษาดูใจกันไป
ศึกษาดูใจกันไปจนออกมาประกาศว่าโอเค
แล้วก็ชอบ
เดินหน้าชอบแล้วก็เดินหน้าคบกันหลังจากนั้นปุ๊บก็โอเค
อ่า
ความรักทั้งคู่เขาเปิดเป็นที่สาธารณะแล้วก็เห็น moment หวานๆออกมาให้เห็น
เนี่ยเนาะเออไปท่องไปเที่ยวกันเนาะ
เห็นไหมคือ คนเราเป็นคนรักกันอ่ะแม่
อุ้ยฉันเห็นฉันก็อิจฉาตอนนั้น
มัน เธอจำได้ไหมช่วงแรกที่เขาเปิดตัว
จำได
โอ้โห
้
รูปเอยคลิปเอย
มารัวรัว
รัวๆฉ่ำๆแล้วก็มีมาเรื่อยๆนะสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็น
ใช่ใช่ใช่
moment ต่างๆ
นี่นี่นี่
มันก็เลยแบบ
เมืองนอกเมือง
จนสุดท้ายปุ๊บมาปีที่แล้วเนี่ยที่เขาคุกเข่าขอแต่งงาน
ค่ะ ถูก นี่นะคะ
ซึ่งคนเราพอคุกเข่าขอแต่งงานเสร็จปุ๊บอะเธอดูคู่หมากคิมสิเขาจะแบบ
เดี๋ยวเขาก็แต่งเขาก็จะมีแบบ
อันนั้นเขาก็จะมีบอกฉันไปแบบนี้อันใช่
ไปเลือกนู่นนี่นั่น จัดดอกไม้เอาไปชิมอาหารโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเตรียมงานอะไรอย่างงี้
ใช่ แมน แมน คุณพ่อคนนั้นเตรียมอันนี้ไว้ คือเธอมันต้องเป็นแบบนั้น
มันต้องมี moment นั้นนะเพราะมันอีกไม่พอปลายปีใช่ไหมล่ะมันก็อีกไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย
มันกริบเลย
แปลก
เออ มันกริบเลย
คนก็เลยจับตาถูกไหมคะอ่า
ถูกต้องจับตามาตั้งแต่ตอนที่คุณอนุทินนั่นแหละครับผมได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เออ
ทีนี้เนี่ยพอทำจับตาคือมันแปลกนี่ว่า แม้ว่าจะจับตามองข่าวสื่อตีออกมา ไม่ใช่แค่สื่อเดียวนะ
อืม อืม
คือแทบจะทุกสื่อในประเทศไทยที่ออกมาตีเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเพลงและก็คุณเป๊ก
คุณเป๊ก
ว่าเอ้ายังไงไหนออกมาเล่าซิ
เออ เจ้าตัวยังเงียบๆอยู่นะ
เออเขาก็ยังเงียบจนถึงปัจจุบัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้จำได้ว่าคุณเพลงเขาโพสต์เหมือนได้คล้ายในไอจีอ่ะเหมือนเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษเหมือนประมาณว่าน้ำตรงน้ำตามีความเศร้าอะไรประมาณเนี้ยคนก็แบบเอ๊ะเกี่ยวหรือเปล่าแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะเกี่ยวช่วงนั้น
ครับ อืม เออมันยิ่งโยง โปรโมทเพลงไหมอ่ะคือจริงเอาจริง
โปรโมทเพลงไหม
ๆ คือเดี๋ยวนี้โปรโมทเพลง โปรโมทโน่นนี่นั่นเขาก็จะมีแบบ moment อะไรแบบนี้ออกมาให้สื่อจับตามองกัน
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเขาอาจจะบอก เฮ้ย โอเค สื่อก็เล่นกันไปเหอะเดี๋ยวฉันจะมาเซอร์ไพรส์ทีเดียวปึ้งทุกคนเรียนเชิญงานแต่งค่ะหรือเปล่า
อะไรอย่างนั้น
ก็หวังเป็นแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดที่พี่เห็นเขาไปออกรายการคุยแซบโชว์อะ
อุ้ยเป็นเทปบันทึกภาพ
บันทึกภาพนั่นแหละพี่ก็พยายามฟังว่าจะพูดเรื่องนี้ไหมปรากฏว่าไม่พูดูแต่
ไม่พ ดแต่กล่าวถึงคุณอนุทินในขณะที่ยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายก
พูดว่าแบบกล่าวถึง คุณอนุทิน ตอนนั้น
ขณะที่คือตอนนั้นณตอนนั้นคือย้อนกลับไปเล่าถึงเรื่องเหตุการณ์
ที่คุณพ่อใช่ไหม
ที่คุณเอ๋
คุณเอ๋ชมสวัสดิ์ไม่สบาย
ได้เขาเรียกว่าเกิด อาการ
มีอาการ
จนเสียชีวิต
โรคประจำตัวจนเสียชีวิต
เป็นตอนนั้นจำได้ว่าเป็น heat stroke
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็น heat stroke จนเสียชีวิตซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณเพลงอยู่กรุงเทพ
ใช่ใช่ใช่
คุณเอ๋อยู่ที่
ที่
บุรีรัมย์
ใช่
สนามแข่งรถ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเสร็จแล้วปุ๊บก็คือพอได้รับโทรศัพท์มาปุ๊บก็คุณเพลงก็แบบปรึกษาโน่นนี่จะยังไงดีเพื่อไปหาคุณพ่อได้ที่สุดคือคุณอนุทินเนี่ย
เอาเครื่องบิน
ท่านนายกเนี่ย ขับเครื่องบินส่วนตัว
ส่วนตัวขับไปเองเลยนะ
ไปเองเลยขับไปเองเลยพาน้องเพลงไป
ใช่อันนี้คือเล่าความประทับใจแต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องความรักความอะไร
แล้วความประทับใจซึ่งแต่ ในข้อมูลเนี่ยนะฮะในบทสัมภาษณ์เนี่ยน้องเพลงก็เรียกว่าพ่อหนูนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็แสดงว่าพ่อหนู
ใช่พ่อหนูพี่เป๊กก็แบบ
คือพี่บอก ก็ยังแบบปกติ
ก็ปกติซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ
ก็ยัง ก็ยังเอ๊ะหรือยังไงเริ่มสับสนใช่ไหมเริ่มสับสน
ไม่มีอะไรก็แบบฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยหรือมันเป็นแบบแผนเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คิดในแง่นั้นใช่ไหมไม่น่าแบบปั้งมาเลยแต่งงานค่ะ
ใช่ แล้วก็ดีสิ
ก็ได้ เราก็เชียร์เขาอยู่อ่ะพูดตรงๆเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
ใช่ ซึ่งหลังจากนั้นก็คนก็จับตามไปเรื่อยๆแต่ล่าสุดก็คือมีคนจับตาแล้วเพราะคุณเพลงเขาไลฟ์สดใช่ไหม
เมื่อคืนกับคุณแม่ตู่นะคะก็แบบว่า
ยังไงแม่ ขายของนี่ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้านะใครจะไป F ก็ F ก็ไปเขาบอกว่าคนไม่ได้
เอฟไปยัง
F คนเข้าไปดูเยอะมากเลยนะคะ
คนดู เสื้อผ้า
เปล่าดูคุณเพลง
ดูคุณเพลงว่า
ว่าจะพูดอะไรยังไง
คุณเพลงจะพูดเรื่องความรักหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็มีการเปิดใจเรื่องตัวเองแบบเหมือนเขียนประมาณว่าเพลงแบบว่าไลฟ์สดใช่ไหม ใช่บอกว่าไว้เป็น
Inspiration เรื่องคอลเลกชันไง
ใช่ว่าเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจให้กลับมารักตัวเองอีกครั้งมีข้อความด้วยนะบอกว่า just out here
ใช่
practicing self love
yes
แปลก็คือแบบพักสักครู่แล้วเช็ดน้ำตาตรงนี้แบบให้รักตัวเองอะไรประมาณนี้คน่
ใช
ก็แบบเอ้ยนี่นี่นี่ภาพนี้เอาภาพนิ่งมา
คนก็เลยตีความจ้ะ
ภาพนิ่งมา
พี่โอ๊ตขึ้นภาพพี่
ขึ้นภาพเลยขึ้นภาพนี้นึงนี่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 
ขึ้นภาพนิ่ง ภาพนี้
เขาไลฟ์สดกับคุณแม่ตู่
ไลฟ์สด สื่อก็ไปแคปมาหรือใครสักคนไปแคปมานี่แหละสื่อก็หยิบมาใช้ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะทุกคน
ใช่แต่ว่าประโยคไง just out here facing self love
แต่ทุกคนไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของการขายของทุกคนโฟกัสเรื่องของคอนเซ็ปต์เสื้อผ้า
ใช
จะเป็น่เกี่ยวเรื่องของการรักตัวเองเอาจริงๆมันคอนเซ็ปต์มันมาได้หลากหลายมุมมองสำหรับผมถามว่าโยงไปเรื่องความรักได้ไหมได้โยงไปเรื่องของการรักตัวเองได้ไหมได้
มันได้ไหม คอนเซ็ปต์ ก็ได้
อย่าลืมว่าแม่ตู่ก็เป็นคน
รักตัวเอง
ดูแลตัวเอง
เขาเป็นหญิงแกร่ง
ใช่ถูกต้อง
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเสื้อผ้าน้องเพลงก็จะเป็นแนวแบบพี่ก็ชอบนะ
เนี่ยเป็นผู้หญิง
แนวแบบ
working woman
ผู้หญิง working เรียบเรียบมินิมอลอะไรเขาอาจจะพูดถึงคอนเซปต์เสื้อผ้าเขาก็ได้ทุกคน่
ใช่ ถูกถูก ใช ใช่
ใจเย็นๆเขายังไม่ออกมาพูด
ไม่เราใจเย็น
<laughs> บอกตัวเองใจเย็น
ๆ <laughs> ใช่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 
อย่าเพิ่งรีบ
เออ
อาถรรพ์7 ปีอาจจะไม่จริงก็ได้ไม่จำเป็นนะบางคนก็เลย7 ปีก็มี
บางคน2 เดือน
ก็คือ
ก็คือไปแล้วบางคนก็แบบอันนี้ไงแม่
ออก อะไร อ๋อ
มันนี่มันนี่มันนี่
มันนี่เพลงลิซ่าเข้ามา
ใช้เงินขับเคลื่อน
เออ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้คือเป็นเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของคนในยุคใหม่
เออ
อันนี้คือเอา fact มาพูดกันแล้วว่าแบบความสัมพันธ์คนในยุคใหม่ จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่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 
เพราะรู้สึกว่าเมื่อทุกอย่างมันเข้ามารวดเร็ว
อืม
ฉันก็โอเคอย่าเอาใจไปพึงผูกไว้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเลยฉะนั้นปุ๊บเราก็มีความสัมพันธ์แบบรวดเร็วก็ได้
มาเร็ว ถูกต้อง
<laughs> ฮะ
เออ
งง
เอ๊ะเหมือนพูดเหมือนรู้ใจพี่คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เศรษฐีนี
โอ้ยไม่ใช่
เศรษฐีนีอยู่ตรงนี้ทุก
มา no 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 no
คน เศรษฐีนีอยู่ตรงนี้นะครับผมส่
เดี๋ยวรอเขามาพูดแล้วกันรอเขามาเปิดเผย
วนอนาคตจะเป็นยังไงจะพูดประเด็นนี้ไหม
อืม
อยู่ที่คนสองคนและคนใกล้ชิดแต่แล้วแต่คือณตอนนี้ขอโยกกลับไปที่ท่านนายก
ใช่ ใช่
หลายคนก็จับตามองว่าแบบ แผนการต่างๆอยู่เตรียมแล้วนะเป่าตังเนี่ยคนละครึ่งเนี่ย
เขาบอกคนละครึ่งเนี่ยจะหกไม่ใช่ครึ่งครึ่ง 60-50คนที่จ่ายภาษีอะไรนะภาษ
เราได้ 60ไง สำหรับคนที่เสียภาษีเนี่ยคือทางรัฐจะจ่ายให้60 เราจะจ่ายแค่ 40% ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ได้เสียภาษีเลยคือ50คนละครึ่งจ่ายไปเถอะณตอนนี้ลุงตู่อยู่คนละฮะคือทุกคนเหมือนกันหมดแต่เอาจริงๆ50-50ก็ไม่มีใครว่าหรอก
ี ถูก แต่ถ้าไม่เสียก็ 50-50 จ่ายเยอะหน่อย ก็โอเค โอ้ย 50-50 ไม่ว่าหรอกนี่ให้อีก10 ให้เพิ่มเป็น60แล้วยิ่ง happy
ไม่มีใครว่าหรอก คือถ้าเกิดว่าคือ เอาเงินตัวนี้อีที่60อ่ะอันนี้คือแบบปากเสียเองนะคิดเองว่า 60 เนี่ยไปช่วยอันอื่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกขยายเวลาไง
เออเออ ใช่ใช่ เออได้
ขยายเวลาเพิ่มเงินไม่ต้องเอามาให้พวกเสียภาษีหรอกเขามีตังค์อยู่แล้วพวกเสียภาษีอย่างพวกเราอะ
เออ ถูกต้อง
เออ
เอามาก่อนไอ้เงินหมื่นมันไม่ได้ละเอาอันนี้แหละ
เออ ท่านนายก
ขอเถอะ
ขอเถอะ
เขาบอกน่าจะได้เตือนตุลานะ
ตุลาคม
เออตุลา
ส่วนอีรถไฟ20 บาท
เห็นเขาบอกอาจจะไม่ได้จริงไหมพี่ได้ยิน
อาจจะเพราะว่าคือท่านนายกบอกอย่างนี้ท่านนายกบอกว่า ขอไปดู
รายละเอียด
รายละเอียดทั้งหมดก่อนว่ามันคุ้มทุน
ว่ารัฐจะมี
มันไม่ได้เสียใครต่อใดหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บมาปึ้งขอไปดูรายละเอียดก่อนแล้วก็เร็วๆนี้จะให้ข้อมูลชัดเจนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ประโยชน์ไหม ถูกถูก อืม อืม
อ่ะอย่างนั้นแล้วแต่รีบๆเพราะประชาชนเราอยู่เพราะท่านมีเวลาแค่
4 เดือนนะคะ number four 4 months เท่านั้น่นะคะถือว่าสั้นมาก
ใช ตอน นี้ก็อะไรสั้น
หมายถึงว่าระยะเวลาสั้นมาก 4 เดือนแต่ว่าเขาก็เปิดตัวทีมเศรษฐกิจนี่ทุกคนฮือฮา
อ๋อเวลาโอเค สวยมาก
ล่าสุดคุณสุภจีนะคะแห่งดุสิตธานี
สวยมาก สวยมาก
เมื่อวานไหว้สวยมากแล้วพูดแบบดีมากคือคนนี้เก่งแล้วเป็นหญิงเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านเศรษฐกิจ
อ่า มีชื่อปีโปรไฟล์เรื่องของการทำธุรกิจอยู่แล้ว
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
ไม่ธรรมดานะคะแต่ละคนนี่แบบ CEO ปตท
ไม่ธรรมดา จึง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  อ่ะใช่
เอ่ยอธิบดีกรมธนารักษ์อย่างนี้ประสบการณ์เรื่องเศรษฐกิจคลังแน่นเพียบ
ถูก
คือวิธีนี้อันนี้หลายคนชื่นชมนะ
ใช่
4 เดือนมันต้องรีบไง
แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ว่าทุกอย่างมันจะไปเป็นองคาพยพได้จริงหรือไม่
เออ
เพราะมันมีประเด็นหินหลายๆอย่างที่ทำให้เป็นด่านให้พิสูจน์ฝีมือของท่าน
ถูกต้อง
อย่างเรื่องของ เอ่อบ้านข้างๆ
อ๋อ
ก็โดนจี้ยับเหมือนกันนะ
ใช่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 
ว่าจะยังไงกันแน่นะฮะก็ต้องรอลุ้นท่านเพราะว่าตอนนี้คนที่เกิดปัญหาเรื่องของที่ดินนะฮะอันไม่ใช่หนองหานอะไรนะ
เขากระโดงเหรอ
ไม่ไออะไรไออะไรหานหานที่สระแก้วอ่ะ
อ๋อบ้านหนองจาน
เออดองจานเออ นั่นแหละที่สระแก้วเรื่องสถานการณ์กัมพูชาเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยลุกล้ำเข้ามาแล้วก็กินพื้นที่ชาวบ้านไปแล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งไง
เรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ถูกต้อง เออเออเออ
ที่โดนเจรัตอ่ะโดนเจรัตอ่ะเออเจรัตบอกเจรัตไปซื้อที่ดินของชาวกัมพูชามาซึ่งที่ดินจริงๆตรงนั้นน่ะ
เป็นของใคร
หัวตัวเองอ่ะไปกว้านซื้อมา
เออ
เออซึ่งที่ดินอ่ะไปควบกับคุณป้าคนนี้แหละ
อืม
ซึ่งผ่านมา3นายกแล้ว
ถูกต้อง
ผ่านมาก็คือคนนี้ที่3
ใช่ค่ะ
ลุงคุณเศรษฐาไปแล้วคุณอุ๊งอิ๊งไปแล้ว
ยิงแล้วก็มาคุณอนุทิน
มาอนุทินว่าคุณอนุทินจะแบบ
จะเคลียร์ได้ไหม
จะเคลียร์ได้หรือเปล่านี่คือด่าน
แต่ก็ไม่แน่นะพอเป็นนายกปุ๊บทางด้านของคุณมาเนกเขาก็โพสต์แสดงความยินดีบอกเดี๋ยวทุกอย่างจะจบเรียบร้อยเราก็ไม่รู้อีกต้องติดตามเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็เรื่องปากท้องสองเรื่องนี้สำคัญมาก
อืม เขาจะเปิดด่านคุณจะไปไหม
ก็ไม่ไปทำไมอ่ะ
เผื่อไปซื้อของช้อปปิ้งไง
อ๋อไม่เป็นไร
ตลาดลงเกลือใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอคนละครึ่งก่อน
เออไปช้อปปิ้งลงเกลือเป็นคนละครึ่งไปท่าน
<laughs> ได้ไหม ใช้ได้อะ น่าจะได้นะ
ลงเกลือเป็นคนละครึ่งป่ะท่าน
มันอยู่ที่ร้านค้าจะร่วมไหมด้วย
รวมไปเถอะ
แต่หลายคนกังวลเรื่องภาษีย้อนหลังแต่คุณอนุทินแบบไม่ต้องกังวลไม่มีย้อนค่ะ
record
พูดแล้วนะไม่ย้อนร่วมเข้าไปเราจะได้แบบอานิสงส์เราก็อยากจะได้
เอาจริงๆทำทั้ง4 เดือนเลย
ทำไปเลยยาวๆนี่
ทำเนี่ย 4 เดือนเนี่ยคือตุลา ท่านนับท่านตั้งแต่เมื่อไหร่ท่านตั้งแต่กันยาถูกไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่ปกกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาพอดีปีใหม่พอดีเลยนี่
ก็ถ้าตุลาพฤศจิกาธันวา 3 เดือน3 เดือน3 เดือน
ปีใหม่พอดีเลย
3 เดือนให้โบนัสกับประชาชนคนไทย
เออ
ทุกคนจะได้อวยยศ
ถ้าทำดีเดี๋ยว
เดี๋ยวเลือก
เลือกตั้งรอบหน้าเลือก
เดี๋ยวเลือก เอาไม่ก็พูดจริงๆทำนี้ก็คือเลือกเลย
เออ เออ
คนไทยเป็นคนตรงๆมั่นๆ
คือถ้าทำให้เขาเศรษฐกิจดีเนาะ
ทำไม่ดีก็ไม่เลือกแค่นั้นแหละ
ง่ายๆเนาะ
คิดอะไรมากมายนะฮะนี่ของท่านก็เอาใจช่วยท่านนะ
เอาใจช่วยใครเป็นนายกเอาใจช่วยหมดแหละขอให้เราแบบว่ามีกินดีอยู่ดีจบ
เอาใจ จริงๆคือทุกคนเอาใจช่วยทุกรัฐบาลที่เดินหน้าเข้ามา
อืม
ขอแค่ดูแลประชาชน
ค่ะ
ด้วยดีแค่นั้นทุกคน happy แล้วเธอ
ใช
คิดง่ายๆอย่าไป่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรกันเยอะทุกคนคิดไม่ทัน
เหมือนเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะแบบว่างงๆนิดนึงเวลาสื่อสารอย่างเงี้ยเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดครับคุณทักษิณก็อยู่ในเรือนจำเรียบร้อยละวันนี้เห็นว่ากินข้าวนอนสบายดีปรับตัวได้
ปรับตัวได้
ปรับตัวได้
ก็เคยไป test มาแล้วนี่
ที่ไหนคะ
1 วันปะ
ไม่แน่ใจว่าถึงวันไหม
1 วันอุ๊ย
<laughs> ไม่รู้
ไม่หันนะคะ
<laughs>